ที่ให้ไปนะใช้เลยนะครับ ใช้เลยอะไรที่จำเป็นต้องต้องดำเนินการนะท่านทำได้เลยนะครับ
อันดับแรกเช็คจำนวนก่อนนะครับว่าเราได้รับมา จำนวนเท่าไหร่แต่ละอย่างนะครับ แล้วก็ส่วนที่เราจะต้องเซ็นชื่อนะครับ เอาเดี๋ยววันตัดเลยครับ ผมเหลือมือเดียว <laughs> แค่นี้นะครับระบบแค่นี้นะ แล้วไม่ต้องเขียนใส่มือใช่ไหมเมื่อเช้าก็ต้องเขียนใส่มือ สมัยก่อนเรามีกันเนาะถือปากกาอันนึงเขียนใส่มือเลย เที่ยวนี้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องเขียนนะครับตาซิบบอกก็ แต่ถ้าบัตรประชาชนถ่ายสำเนามาได้ไหม
บัตรนายกจะเป็นสีชมพู บัตรสมาชิกจะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่คุมหีบสำคัญนะคะ จะดูว่าเนี่ยบัตรเนี่ยหย่อนไม่หย่อนตรงนี้สำคัญนะคะ
ย่อนถูกขีดไหมนะครับถ้าเห็นว่าผิดรีบ รีบทักท้วงใครที่ยังไม่แสดงตนขอให้รีบมาแสดงตนเพื่อทำการลงคะแนนครับ
ค่ะนั่นในขณะนั้นสมมติว่าสิบ
ประธานจะไม่พูดแล้วนะ จะให้ผู้ที่ โชว์บัตรเนี่ยเป็นผู้ขาน
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะขออนุญาต
นะครับ
ตอนที่ไปอบรมของกกตกลางนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะมีการวินิจฉัยแบบนี้นะคะเขาเน้นย้ำว่าให้ประธานทำแบบห้าทับสามนะคะมอบหมายให้ใครเป็นผู้วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งนายกสมมติว่า มติที่ประชุมกปน ขอมอบหมายให้นาย เอ ทองดีวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งนายกและนาย บี ทองดีอะไรเงี้ยคะวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งสมาชิกนะคะมอบหมายลงในห้าทับสามด้วยนะคะให้มอบหมายไปด้วยเพื่อกันการร้องเรียนว่าคนนี้มีสิทธิ์อะไรในการมาวินิจฉัยบัตรตรงนี้ได้นะคะ
อ่า เขียนหมายเลขผู้สมัครก่อนครับ
ทางนู้นคนขีดก็ต้องทวนว่าเสีย
ทีนี้เมื่อเช้านี้ว่าถ้าบัตรเสีย
นะคะ
ก็ ให้เราลงสาเหตุของการเสียสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆและกรรมการเซ็นชื่อเลย
ใช่ค่ะ สามคนค่ะ
แล้วค่อยดำเนินการต่อนะครับ
กรรมการสามคนนะคะเซ็นชื่อหลังบัตรเสียสามคนพร้อมระบุเหตุผลว่าเสียเพราะอะไร นะคะต่อค่ะ ไม่ต้องหันไม่ต้องหันไปบอกเขาก็ได้ค่ะเราแค่นี้แล้วเราก็ส่งยื่นให้ตะกร้าได้เลยค่ะ
ก็คือดีก็ตามด้วยหมายเลข
ใช่
ดีอะไรนะครับดีร้อย ดีสองร้อยแค่นี้นะครับอ่า
อ่ะ ใช่ค่ะสมมติว่า อ่ะสมมุติว่าเราขานไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะเป็น A เนี่ย A เรามีละห้า นะคะอันนี้ขึ้นขึ้นต้นใหม่ คนวินิจฉัยบัตรบอกว่า อ่า D ร้อยใช่ไหมคะเราก็ให้คะแนนไปแล้วหนึ่งพอมาอีกทีนึงเขาก็บอกอีกว่า D สองร้อยแต่คนขีดอะเราเพลินเนาะเราก็ไปให้เขาบอกเขาบอกว่า D สองร้อยนะจริงๆมันต้องให้ที่อ่าจริงๆมันต้องให้ที่ D ใช่ไหมคะแต่เราดันไปให้ A เราไปให้ D A อ่ะเท่ากับว่าอันเนี้ยเราพลาดไปหนึ่งใช่ไหมคะนับคะแนนผิดนะเขาบอกว่าไม่เป็นไรให้เรากลับมาให้ที่ความถูกต้องก่อนก็คือ B
เอานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะบัตรเสียก็เหมือนเดิมบัตรเสียที่บอกนะคะว่า เป็นใบรายงานการใช้บัตรไปแล้วก็ทำแบบรายงานห้าทับเจ็ดประธานทำห้าทับเจ็ดกับห้าทับสิบหกนะคะแล้วก็เอาสามถุงนี่แหละค่ะถุงบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่เลือกผู้ใดใส่เอาไว้รวมกับแบบห้าทับเจ็ด ห้าทับสิบหกแล้วก็แบบขีดคะแนนตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมเอาออกจากบอร์ดนะเอาไปรวมนะคะเอามาใส่ไว้ในนี้อ่ะพอใส่เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ปิดนะครับ
เอาดึงมาเลยค่ะดึงมาได้เลยที่รักไม่เป็นไร แกะได้เลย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 อันนี้นั่นไปแล้วมันไปแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ผม
อยู่ในนี้ใส่สายรัด ใส่สายรัดได้เลยค่ะ อ่ะเอาจริงเลยเอาจริงเลยเขาให้เรามาแล้ว ใช่ค่ะเขาให้เรามาแล้วอ่ะใส่สายรัดเสร็จแล้ว อันนี้พอทอนะอ่ะใส่ให้เรียบร้อยค่ะพอใส่สายรัดทำอะไรต่อใส่เสร็จแล้วค่ะ
ลัดมาแล้วก็ลัดกลับ
ใช่รัดมาแล้วก็รัดกลับอย่าลืมนะคะคราวนี้ไม่รัดหีบเดียวเหมือนขามาแล้วนะรัดสองหีบเลยนะคะขามาเรารัดหีบเดียวนะหีบที่มีบัตรตอนกลับรัดทั้งสองหีบเพราะว่าสองหีบนี้ไม่มีบัตรทั้งคู่ใช่ไหมคะรัดสองหีบนะ เสร็จแล้วบัตรเลือกตั้งในนี้หมดแล้วนะคะที่สงสัยว่าวันละวัสดุอย่างอื่นล่ะจะเอาไปใส่อะไร อ่ามันก็จะมีถุงหูหิ้วเห็นไหมคะถุงหูหิ้วชื่อนะคะแล้วก็ใส่บัตรเลือกตั้งต้นขั้วบัตรเลือกตั้งที่เราเจาะปึกนะคะแล้วก็ประธานใช้เป็นคู่มือนะคะเนี่ยที่ที่เราใช้เป็นปึกๆค่ะเล่มแบบพิมพ์ เล่มแบบพิมพ์เล่มแบบพิมพ์
ซีลเสร็จก็เซ็นดูคู่มือหน้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ละเอียด ว่าถุงเล็กๆข้างใน บรรจุอะไรบ้าง แล้วถุงใหญ่ใส่อะไรบ้างนะครับ ไม่ต้องอ่านมากครับเขาจะเขียนบอกในในรูปนั้นเลย ดูง่ายเที่ยวนี้ดูง่าย
มันจะอยู่ในคู่มือนะคะ
ครับอยู่ในคู่มือ
มันจะอยู่ในคู่มือประมาณหน้าที่ การดำเนินงานของการจัดการ